ต้องขออนุญาตชี้แจงให้นักศึกษาทราบก่อนว่าวันนี้สิ่งที่นักศึกษาจะได้รับมันคืออะไร และรับเอาไปใช้ทำอะไร นะเล่นเกมเมื่อกี้แชทไลน์ไฮไฟฮิฟิอะไรก็ไม่รู้เขาอ่านไฮไฟบางคนบอกฮิฟินะครับนะเดี๋ยววันนี้นักเรียนจะได้รับ iPad mini 2 นะครับซึ่ง ขั้นตอนในการรับจะต้องทำอย่างไรบ้าง ได้รับไปแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างแล้ว เมื่อได้รับแล้วจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้าง นะครับ ครูเข้าใจว่าพวกเราโตแล้วบางคนบอก ที่บ้านเล่นจนให้คนใช้เนี่ยใช้จนไถไปกับพื้นถูพังหมดแล้วเดี๋ยวผมถามครูก็ได้ แต่ไอ้นั่นก็เลย โง่พอกัน ไอ้จริงๆลูกผมคนอ๋อไอ้เนี่ยรู้เคยแล้วพอถึงเนี่ยเอาไม่ใช่ดีกว่า มือสั่นแล้วทีนี้ iPad สั่นปับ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 เลยนะเพราะฉะนั้นสงสัย หยิบสมุดหยิบปากกาขึ้นมาจดมีใครด่าไหมไม่มีไอ้บ้าจดทำไมโง่ไม่มีแต่ไม่จดนี่แหละครับ <laughs> โง่คูณสองเลยนะครับวันนี้เมื่อกี้กูไป survey ด้านหน้าโรงเรียนมาเพียบเลย ครับพวกที่สำเร็จการศึกษาจากบางขวางบ้างจากคลองเปรมบ้างมาแล้วครับยืนมือแล้วกระเป๋าใส่เสื้อแจ็คเก็ตใส่แว่นดำยืนเกรเลยเพราะพวกนี้เขารู้เพราะเราออนไลน์ลงกันในเฟซว่าวันนี้เรามีการแจก iPad mini 2 เพราะฉะนั้นได้รับไปแล้วระมัดระวังด้วยนะครับบางคนบอกว่าเดี๋ยวผมได้ไปปุ๊บผมก็ไปฝากเฮียเอาไว้มันใหญ่เกะกะมีค่าผมไปฝากเป็นตั๋วมาใส่กระเป๋าตังค์เก็บไว้ ที่เขาอธิบายว่าให้ทำอย่างไรสมัครอะไรดูแอปพลิเคชันตัวไหนค่อยๆทำความเข้าใจเข้าใจไหมครับนะมันไม่มีใครได้ไปปุ๊บแล้วฉลาดเลย
เอาละรอบนี้น่าจะมากกว่าเมื่อกี้น้องฟิน นะครับ ในขณะเดียวกันเมื่อกี้นี้อาจารย์เขาได้เตือนไว้แล้ว นี่คือสิ่งที่ยังไงเราก็ต้องระวังถึงแม้ว่าตัวเราจะใหญ่พอฟัดพอเหวี่ยงกับมิจฉาชีพก็ตาม แต่วันนี้มันก็จะเป็นช่องที่อาจจะทำให้เราบาดเจ็บได้ฉะนั้นเวลาที่ไปให้มันผ่านวันนี้ไปก่อน เพราะเชื่อว่าตั้งแต่แถบนี้จนถึงราชเทวีที่บางทีเราก็เดินไปขึ้นรถไฟฟ้าอะไรทั้งหลาย แล้วก็คราวที่แล้วเนี่ยมิจฉาชีพก็ใช้วิธีง่ายๆมากขี่มามีผู้หญิงซ้อนท้ายเสร็จแล้วถามเส้นทางถามเส้นทางเสร็จไอ้เราก็มัวแต่ม่วนเล่นอยู่เงยหน้าขึ้นมากระชากปั๊บกระโดดขึ้น ภาพถ่ายก็ปรากฏนะฮะหมายถึงว่ากล้อง CCTV ของตำรวจก็มีแต่มันไกลซึ่งมันไม่สามารถจะตามได้ฉะนั้นพวกเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ ในขณะเดียวกันเครื่องนี้หลังจากได้ไปแล้ว เราต้องดูแลให้ดีใน2ปีที่เหลืออยู่ ที่ครูบอกว่าดูแลให้ดีเพราะในสัญญาที่เวลาที่เราเขียนเอาไว้ถ้าเรา
อุ้ยครูใส่สองนิ้วคุณพ่อเลย Offer create textbook for students. We're able to integrate video clips into the book, which makes the learning far more interactive. But also on top of that, put in questions so students can actually do self-assessment testing them. The great thing about iPad is we can really project looking through cinematic view of the iPad, you can put on YouTube at the same time. Without the iPad, you would have to be getting video cameras, still cameras, and some of the tablet could have put a lot more work over the hands. You can see everything clearly. Now learning is more real world learning.
Students, do not let them forward to the teachers to share.
ตั้งแถวด้านโน้นนะครับ EC01 เรียงตามเลขที่นะครับ จะได้สะดวกครับ อย่างเรื่องที่คุณน้องปีหนึ่งไปได้อาจารย์เครื่องหนูมีปัญหา Apple มาไม่เต็มลูกไม่ใช่นะครับ
All students learn, no matter what their color, no matter what their tribal.
Common among the various types of support programs also because of their funding is the Curriculum is one of the largest public school districts in the nation. We have approximately more than 25,000 students.
It's a very diverse population, but not just families are helping their family. We also have high English language learning population.
Middle school is a great program, access to we see a lot of challenges.
That all the application stations put together
หลายคนบอกคุณครูคะไม่มีหูฟังเหรอคะ ไม่มีนะครับ เราเขาไม่ได้แจกให้นะครับ ถ้าหนูอยากได้หนูต้องขโมยของเพื่อนข้างๆเอานะครับ ในกล่องจะประกอบไปด้วยเครื่องนะครับ สายชาร์จ และตัวอะแดปเตอร์เท่านั้น สายเสียบชาร์จนะครับ
ไม่โอเคก็เปลี่ยนใหม่ โอเคไหม โอเคไม่โอ
ไม่ต้องสงสัยว่าอาจารย์ทำไมไม่แกะเตรียมรอไว้เลยล่ะมานั่งเสียเวลาแกะให้หนู ทีละกล่อง เพราะว่าถ้าแกะเตรียมไว้
There are quizzes, videos, guided questions to help you along with the iPad. Students really use the resource which is really important because students are never always going to be in the same level. Meetings, digital portfolios, courses are all on the iPad. From a student's perspective, your iPad is
The environment is electrified. There's a different level of excitement. I've seen behaviors increase. I've seen
Auxiliary
where students that were really, really believe that there's endless opportunity.
แนะนำ นะครับแอปพลิเคชันและรายละเอียดต่างๆใครรู้แล้วไม่ต้องอวดฉลาดนะลูกนะรู้แล้วก็เก็บไว้ฟังซะอีกรอบหนึ่งคงไม่น่าเกลียดแต่ถ้ารู้แล้วนะอวดฉลาดไปสอนเพื่อนแทนที่มันจะใช้ได้กับใช้ไม่ได้เพื่อนก็จะตาหน้าเราว่า นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้แล้ว